ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมามีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมตรงบริเวณสถานพินิจคือมีเด็กที่อยู่ในนั้นค่ะทะเลาะกันทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไประงับเหตุแต่ว่าจังหวะช่วงชุลมุนมีเจ้าหน้าที่ถูกแทงได้รับบาดเจ็บทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เหลือก็เลยแยกเด็กคนที่เป็นหัวโจกในการตีกันเอาไปขังแยกเอาไว้ปรากฏว่าพวกพ้องเขาไม่พอใจค่ะก่อเหตุจลาจลอยู่ในสถานพินิจค่ะ
กินนิดนึง อ่าโอเคน้องชื่ออะไร อาร์ตน้องอาร์ตเป็นหัวหน้าใช่ไหม
ทางเจ้าหน้าที่เองพยายามจะตะโกนพูดคุยเกลี้ยกล่อมอยู่นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีรั้วกั้นเอาไว้จุดนี้คือศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนค่ะอยู่ที่ถนนมิตรภาพในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาคือมีเหตุการณ์จลาจลวุ่นวายโกลาหลถึงขั้นว่าตำรวจสภ.โพกลางพร้อมกับอาวุธครบมือสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกและฝ่ายปกครองเข้าระงับเหตุสุดท้ายไปเจอเยาวชนตรงนั้นนะคะประมาณสามสิบคนรวมกลุ่มกันอยู่ตรงบริเวณทางเข้าแต่บางคน มีอาวุธเป็นก้อนหินเหล็กเอาเข้าไปเป็นก้อนหิน
อืม
กับเป็นเหล็กแป๊บและไม้ถืออยู่ในมือด้วยแล้วก็ตะโกนด่าทอกับเจ้าหน้าที่ค่ะเพราะว่าไม่พอใจแล้วเพื่อนที่เหลือบางส่วนเอาพวกก้อนหินนะคะขว้างปาใส่เรือนนอนจนทำให้เรือนนอนเนี่ยมันเกิดความเสียหายทีนี้มีช่วงหนึ่งนะคะที่เจ้าหน้าที่พยายามจะพูดคุยเกลี้ยกล่อมให้สงบสติอารมณ์ให้ใจเย็นลงแล้วก็คุยกับแม่ด้วยเพื่อช่วยประสานเกลี้ยกล่อมอีกแรงหนึ่ง
ครับ
แม่น้องอ้นช่วยคุยนิดนึงพอดีผมพูดผ่านไปภายในข้างในจะได้สงบว่าพอผมเอาความไว้วางใจมาให้แล้ว แต่ ขอให้ข้างในเขาสงบนิดนึงคุณแม่ช่วยพูดเลยครับ
ถ้าเราพร้อมมอบเราออกมาก่อน
ทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดเลย เดี๋ยวเอาอาวุธมากองวางไว้ตรงนี้ตรงศาลาเนี่ย
เฮ้ยรวมอาวุธมารวมอาวุธเหล็กพร้อมเหล็กต่างกระดุนน่ะเอาไปไปเลยมอบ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 เขามอบเขา
เอ๊ะกูสั่งใช่ไหมใครอีก พ่อหนุ่มครับ พ่อหนุ่มเอาโอเคใจเย็นนะลูกนะเอาโอเค
แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ก่อเหตุแล้วก็ยืนเท้าเอวจังก้าใส่เจ้าหน้าที่แต่ว่าจำเป็นจะต้องเบลอภาพนะคะตามกฎหมายในการคุ้มครองเด็กและเยาวชนสุดท้ายเหตุการณ์นี้สงบลงค่ะเพราะว่าทางสารวัตรสืบสวนทางด้านของพันตำรวจเอกนาวินประกาศผ่านไมโครโฟนเจรจากับทางฝั่งของแกนนำผู้ก่อเหตุในการก่อจลาจลที่เรือนนอนเนี่ยรวมถึงโทรศัพท์ไปหาผู้ปกครองเขาให้ผู้ปกครองช่วยเจรจาให้เขาสงบสติอารมณ์ใช้เวลาสามชั่วโมง
ครับ โอ้โฮ
กว่าจะระงับเหตุความวุ่นวายได้ทั้งหมด
ครับ
กว่าที่เด็กแก๊งก่อเหตุจะยอมวางอาวุธแล้วก็มอบตัวหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายผู้ก่อเหตุทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนหูสามสิบเอ็ดคน
เยอะจัง
เอาไปอยู่ที่เรือนจำแยกออกไปก่อนนะคะคือเหมือนเป็นสถานที่ที่แยกออกไปก่อนส่วนสาเหตุเนี่ยพอสอบสวนก็พบว่า คือมีเด็กสองกลุ่มนะนะทะเลาะกันมีเจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกเข้าไปห้ามแล้วมีเจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกรายนั้นน่ะถูกเหล็กแทงบาดเจ็บแต่อาการไม่สาหัสนะทางเจ้าหน้าที่ที่เหลือเขาก็เลยแยกหัวโจกคนที่ก่อเหตุวิวาทอ่ะเอาไปขังที่อื่นเพื่อนที่เหลือไม่พอใจค่ะ
ครับ
ก่อเหตุจลาจลที่เรือนนอนก็เลยเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายสามารถระงับเหตุได้ทั้งหมดแล้วนะคะประสานกับผู้ปกครองโทรศัพท์ให้มาช่วยพูดคุยเกลี้ยกล่อมอีกแรงหนึ่งด้วย
ครับ โอ้เห็นใจเจ้าหน้าที่เลยนะ เจอแบบนี้
ค่ะ